สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์คลิปนี้เราจะมาพูดถึงเบื้องหลังสุดโหดที่ทีมทัพนักตบลูกยางสาวไทยของเราต้องพบเจอก่อนการแข่งขันกับเกาหลีใต้ในนัดที่ผ่านมาครับ ก็คือสาวๆทีมนักตบลูกยางสาวไทยของเราเกิดอาการเมารถในช่วงที่กำลังเดินทางมาแข่งขันที่สนามครับ เมื่อทันทีที่รถจอดที่หน้าสนาม อย่างกัปตันคนเก่งของทีมชาติไทยของเราอย่างปิยนุช แป้นน้อยก็น่าจะเกิดอาการเมารถมากกว่าคนอื่นๆครับ ถึงขั้นที่ลงไปอ้วกอยู่ข้างๆ นี่ก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่ไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่ ที่ทีมนักตบลูกยางสาวไทยของเราต้องเจอก่อนแข่งขันกับเกาหลีใต้ครับ อาการเมารถนี้ใครที่เคยเป็นจะเข้าใจเป็นอย่างดีเลยครับ แอดมินไม่ต้องอธิบายเลยว่าอาการเมารถนั้นเป็นอย่างไรบ้าง สุดๆจริงๆครับ แต่เมื่อต้องลงแข่งขันสนามแล้วก็แบกความหวังที่ต้องคว้าชัยชนะเกาหลีใต้ให้ได้ ต้องขอชื่นชมหัวจิตหัวใจของสาวๆของเราแต่ละคนจริงๆครับ อาการเมารถว่าหนักแล้ว แต่สิ่งที่ต้องทำหลังจากนั้นก็คือทำการลงแข่งขันกับทีมเกาหลีใต้ รับรู้ได้ถึงความสู้และความแข็งแกร่งของทุกคนจริงๆครับ ยังไงก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้ทีมนักตบลูกยางสาวไทยของเราครับ เกิดอุปสรรคแต่ก็ไม่มีหวั่นยังคงทำหน้าที่ได้อย่างดีเพื่อประเทศชาติยอดเยี่ยมมากๆครับ